กรณีการจับกุมชาวมุสลิมอุยกูร์ซึ่งลักลอบเข้าไทยทางชายแดนอำเภออรัญญประเทศ เพื่อจะเดินทางไปผ่านไปยังประเทศที่สาม เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ วันนี้จะพาไปย้อนดูเส้นทางกับคุณ Samart Kumsongtham ค่ะ
นี่คือด่านตรวจวังชะโดนะครับที่ได้มีการสกัดจับรถกระบะที่มีการลักลอบขนชาวอุยกูร์ส่งต่อไปที่ประเทศมาเลเซียครับ เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองลึกกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสองศูนย์หก และเจ้าหน้าที่ตม.จังหวัดสระแก้วได้ตั้งจุดตรวจสกัดที่บริเวณด่านวังชะโดอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วและสามารถจับกุมชาวมุสลิมอุยกูร์จากมณฑลซินเจียงอุยกูร์ประเทศจีนจำนวน สาม คนที่ลักลอบเข้าไทยตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยการจับกุมครั้งนี้นับเป็นครั้งที่สองหลังเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมชาวอุยกูร์ลักลอบเข้าประเทศได้จำนวน สามสิบ คน ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วระบุชายแดนไทยกัมพูชาด้านอำเภออรัญญประเทศเป็นหนึ่งในสามเส้นทางการลักลอบเข้าเมืองของชาวมุสลิมอุยกูร์โดยจะเริ่มต้นที่มณฑลซินเจียงอุยกูร์ประเทศจีนจากนั้นได้เดินทางเข้ามายังประเทศกัมพูชาก่อนจะข้ามมายังประเทศไทยโดยการลักลอบเดินข้ามพรมแดนช่วงบริเวณรอยต่อกรุงปอยเปตของกัมพูชากับ สี่ อำเภอ อำเภอตาพยา อำเภอโคกสูง อำเภออรัญญประเทศ และอำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ซึ่งมีความยาวตามแนวชายแดนถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร เพื่อมาเจอกับนายหน้าตามที่นัดหมายไว้ โดยจะมีการเตรียมรถกระบะหรือรถตู้นำชาวมุสลิมอุยกูร์เหล่านั้น ส่งไปยังประเทศมาเลเซีย เพื่อส่งต่อไปยังประเทศที่สาม คือประเทศตุรกี
เนื่องจากว่าแนวเขตของเราเนี่ยมัน หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร แล้วมันไม่มีอุปสรรคอะไรเลยนะฮะ มันไม่มีอะไรมันสามารถข้ามไปได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถใช้กำลังเจ้าหน้าที่ที่มีอยู่เนี่ยดูในบางจุด นะฮะ ไม่ได้เราไม่สามารถดูได้ทั้งหมด แต่ว่าในชั้นในเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีด่านสกัดเป็นระยะระยะไปตลอดนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บางครั้งเนี่ยเรามาจับ คนที่บุกรุกเข้ามาได้เนี่ยก็บางทีก็เข้ามาข้างในละ
มีรายงานว่าการลักลอบขนชาวอุยกูร์มีค่าจ้างต่อหัวค่อนข้างสูงกว่าขนแรงงานเถื่อนทั่วไป จึงให้ขบวนการขนแรงงานเถื่อนเข้าประเทศบางส่วนหันมาทำการลักลอบขนชาวอุยกูร์เข้าประเทศมากขึ้น ขณะที่บทลงโทษผู้นำพามีเพียงปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท ส่วนชาวมุสลิมอุยกูร์ที่ถูกจับกุมจะต้องถูกดำเนินคดีตามพรบคนเข้าเมืองและไม่สามารถผลักดันกลับประเทศได้เนื่องจากไม่มีประเทศต้นทางรองรับ Samart Kumsongtham สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน